เอ้ยมาป่ะเอ้ยมาป่ะ มันจะไปไหนฮะเดี๋ยวกูก่อนดิเฮ้ย
ซีเรียสเขามาทำอะไรนะรู้ไหมเขาจะเห็นคนนะ ไม่ต้องห่วงหรอกแฮร์รี่ มานั่งก่อนสิแฮร์รี่มามาแฮร์รี่
ทำไมก็ต้องนั่งด้วยไอ้ซีเรียสเอ้ย
ก็เขามีไว้นั่งไงโง่จะมีอะไรจะให้นาย
อะไรเหรอ
ลองเปิดดูสิ นั่นคือครอบครัวนายนะ นั่นคือฉัน หล่อไหมล่ะ ไม่มีใครหล่อเท่าฉันอีกแล้วนะ วันหนึ่งฉันถูกข่มขืน โดยสองคนนี้ ดูมันยิ้มสิ แต่ไม่ต้องกลัวแฮร์รี่ ฉันฆ่ามันแล้วแฮร์รี่ไม่ต้องกลัวแฮร์รี่ ฉันฆ่าด้วยกัน กัดกระโดมมัน
ทำไมคุณโหดจังซีเรียส
เพราะฉันรักนายแฮร์รี่ เก็บไว้เถอะแฮร์รี่ ฉันอยากให้นายดูรูปนี้เวลาคิดว่า และนึกถึงฉันไว้